ในตอนต่อไปคุณหญิงจำปานะคะ คุณย่าของพ่อฤทธิ์เนี่ยไปขอเมียพระราชทานด้วยตัวเองเลยค่ะ เอาจริงๆก็คงเป็นเกียรติแก่วงตระกูลแหละเนาะทุกคน แถมเมื่อคืนคุณหญิงผ่องก็ได้โชว์ความเป็นเมียพระราชทานให้ได้เห็นกันบ้างแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ฟิล์มมาเล่าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ว่าความแซ่บของเมียพระราชทานเนี่ยเป็นยังไง จากคลิปที่แล้วนะคะที่ฟิล์มเล่าไว้ว่าข้าราชการคนไหนทำความดีความชอบ เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าแผ่นดินนะคะ พระเจ้าแผ่นดินก็จะพระราชทานเมียให้ นั่นก็คือเมียพระราชทานนั่นเอง แต่วันนี้นะคะ เรื่องราวของเมียพระราชทานฟิล์มจะเล่าออกเป็นสามมุมมองค่ะ นั่นก็คือในมุมมองของผู้ที่ได้รับพระราชทานมา ในมุมมองของผู้ที่พระราชทานให้ แล้วก็ในมุมมองของตัวเมียพระราชทานเอง ในมุมมองของผู้ที่ได้รับพระราชทานมา บอกเลยว่าเป็นเกียรติกับวงตระกูลมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะหญิงที่พระเจ้าแผ่นดินพระราชทานให้ ส่วนมากจะเป็นนางข้าหลวงค่ะที่มาถวายตัวรับใช้อยู่ตามตำหนักมเหสีเจ้าจอมแล้วก็พระสนมต่างๆ ซึ่งหญิงเหล่านี้นะคะ ก็มักจะเป็นลูกของคหบดีหรือว่าข้าราชการค่ะ ซึ่งอยากให้ลูกเนี่ยได้รับการศึกษาอบรมแบบชาววัง จึงมักจะส่งลูกสาวเข้าไปถวายตัวเป็นนางข้าหลวงอยู่กับเจ้านาย หรือว่าท่านผู้ใหญ่ในพระราชวังตั้งแต่ยังเด็ก และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมแม่แก้วกับแม่ปางจะต้องเข้าวังนั่นเองค่ะ ซึ่งหญิงเหล่านี้ที่ได้เป็นนางข้าหลวงก็จะได้รับการฝึกฝนอบรมในเรื่องของการประกอบอาหาร การเย็บปักถักร้อย การขับร้อง แล้วก็การฟ้อนรำค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าจอมของพระเจ้าแผ่นดิน ได้เป็นนางพระราชทาน หรือว่าลาออกไปแต่งงานตามฐานะสกุล ซึ่งก็เป็นที่หมายปองของชายสกุลสูง ด้วยถือว่ามีคุณสมบัติแบบกุลสตรีแบบเพียบพร้อมค่ะ ซึ่งถูกใจคุณหญิงจำปาก็ตรงนี้แหละค่ะ ส่วนมุมมองของผู้ที่พระราชทานให้ไปฟังกันต่อในคลิปหน้าเลยค่ะทุกคน ใครชอบอัปเดตเกี่ยวกับสื่อบันเทิง หนัง ละคร ซีรีส์ หรือว่าอนิเมะ กดติดตามช่อง Film-chae ไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าฟิล์มมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังอีกเพียบเลยค่ะ